ชาวราศีกุม ชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า ดวงชาวราศีกุมการเงิน กำลังเริ่มสดใสขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นแปดเหรียญไม่ว่าจะเป็นคิงเหรียญไม่ว่าจะเป็นขึ้นมาค่อนข้างดีมากเพราะฉะนั้น ชาวราศีกุมที่ได้เริ่มบางสิ่งบางอย่างทำกิจการ ไว้สักพักใหญ่แล้วหลายๆท่านอาจจะติดขัดในเรื่องการเงินที่ผ่านมา แต่ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีกุม จะเริ่มเห็น ผลกำไรจะเริ่มเห็นการเงินที่ดีขึ้นที่ราคารวย ชาวราศีกุมก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบสามมีนาคมที่ราคาที่ราคาอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกุมจะมีความไปเกี่ยวโยงกับ ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีความรู้ความสามารถนักธุรกิจที่โตกว่าเราประสบความสำเร็จมากกว่าเราแล้วจะเกิดการ ดีลกันเกิดขึ้น เกิดช่องทางการเงินใหม่ๆหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นแปดเหรียญไม่ว่าจะเป็นคิงเหรียญไม่ว่าจะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญสามเหรียญเป็นไพ่ที่บอกว่า นะชาวราศีกุม กำลังทำในสิ่งที่ถูก ทิศถูกทาง อาจารย์เทพแล้วจะมีข่าวร้ายหรือเปล่า ไพ่ขึ้นมาเนี่ยตรงฐานชะตาเจ็ดแปดเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีแล้ว เพราะนั้น เรื่องการเงินสภาพคล่องจะดีขึ้นแต่สิ่งที่อาจารย์กำลังจะเตือนหมายความว่ายังไง ในเรื่องของสัญญาสำคัญเอกสารสำคัญต่างๆ อย่าเพิ่งไว้ใจใคร อย่าเพิ่งลงสัญญาอะไรเด็ดขาดไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการซื้อขายเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรอุตสาหกรรมต่างๆนะเพราะนั้น ที่ดิน ที่มีอยู่ ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในช่วงนี้อย่าได้ไว้ใจในเรื่องของการ เซ็นเอกสารสำคัญนะอันนี้เตือนไว้เลยเพราะอะไรมันยังมีไพ่ห้าดาบขึ้นมาหรือหมายความว่า อัศวินดาบ มันจะมีปัญหาตามหลังหรือบางท่าน ถูกการชักชวนจากนักลงทุน แล้วก็ลงทุนไปแบบมหาศาล สุดท้ายแล้วในช่วงนี้ถามว่าการลงทุนที่จะได้เงินมาจากไหนเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ส่วนในเรื่องของการลงทุน แบบที่เราไม่ได้มีความรู้อันนี้ขอให้ชาวราศีกุม ระมัดระวังมากๆอาจจะไม่ได้เงินคืนหรืออาจจะหมายถึงเรื่องของอะไร ย้ายที่อยู่กันเลย นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของข้อกฎหมายในเรื่องของสัญญาต่างๆเราอาจจะเสียเปรียบก็ได้ สำหรับชาวราอ่ะแล้วถ้าท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ ก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หก อีกหนึ่งเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด รายละเอียดอยู่ด้านล่างในเรื่องของการดูดวงหรือบางท่านอยากจะออกแบบในเรื่องของโลโก้ตามหลักฮวงจุ้ยที่มันส่งเสริมธาตุเกิดของเรา ท่านใดที่อยากจะรู้ว่าตัวเองเกิดเป็นคนธาตุอะไรในทางฮวงจุ้ย เพื่อจะนำไปปรับจัดบ้าน จัดร้านค้า จัดออฟฟิศหรือว่าจัดโรงงาน ก็สามารถที่จะปรึกษาอาจารย์ไม่มีค่าใช้จ่ายบางคนเกิดในธาตุน้ำแล้วธาตุอะไรที่มาส่งเสริมเราแล้วควรระวังในเรื่องของ คนที่เกิดในธาตุอะไรนะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะ คำนวณให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายพวกเราก็เอาไปทำกันเอง ไปจัดกันเอง แต่จำไว้อย่างหนึ่งว่าการจัดฮวงจุ้ยไม่ได้ทำให้คนรวยขึ้นเพราะส่วนใหญ่ศาสตร์นี้เกิดขึ้นในสังคมชั้นสูงของคนจีน เขาเริ่มทำกิจการแล้วเริ่มทำอะไรมาสักพักแล้วแล้วก็แค่เอาฮวงจุ้ยเข้าไปเสริมให้มันดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าพอจัดบ้านถูกตามฮวงจุ้ยปุ๊บรวยอันนี้อาจารย์ถ้ารวยจริงอาจารย์ไม่ต้องมานั่งดูดวง แล้วต้องฝากถึงอาจารย์เบียร์หน่อย น้ำพริกตาแดงโคตรเผ็ดแต่อร่อย แล้วน้ำพริกแมงดาเนี่ย อาจารย์เนี่ยเขาห้ามกินเพราะอาจารย์ไม่สามารถที่จะ กินพวกเดียวกันได้ อาจารย์เบียร์เอาเอาว่ากันต่อสำหรับชาวราศี ชาวราศีกุมเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยส่งเสริม ชาวราศี กุมเป็นอย่างมากนะเพราะฉะนั้นอาจจะหมายความว่าชาวราศีกุมมีเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอุปกรณ์นะซ่อมแซมในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆนำเข้า export import ใครที่เกิดในราศีกุมแล้วทำธุรกิจที่เขาเรียกว่านำเข้าส่งออกหรือว่าเกิดการเดินทางเป็นผู้เจรจาหรือว่าเป็นธุรกิจธาตุ น้ำอันนี้ถือว่าดี ข้าวปลาอาหารภัตตาคารอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีกุมเกิดในธาตุน้ำอันนี้ก็ดีหรือชาวราศีกุม ทำธุรกิจที่เป็นธาตุทอง อ่ะอันนี้ก็จะช่วยส่งเสริมชาวราศีกุมที่เกิดในธาตุน้ำด้วยเช่นกันเอาเป็นว่าในเรื่องของการเดินทางหรือ ท่านใดที่อยู่ณต่างประเทศ นะจะมีในเรื่องของการเดินทางแบบ ฉับพลัน มันก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ชาวราศีกุมต้องเดินทางแบบไม่ทันตั้งตัวอาจจะเป็นเรื่องของเอกสารอาจจะเป็นเรื่องของคดีความต่างๆนะหรือบางท่าน มาถึงเมืองไทยแล้วก็ได้เห็นโอกาสใหม่ๆในช่องทางการทำมาหากินอันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ นะส่วนท่านใดที่กำลังจะทำธุรกิจอันนี้ธุรกิจธาตุน้ำนะธาตุน้ำได้เพราะฉะนั้นเรื่องของข้าวปลาอาหารเรื่องของการเกษตรอันนี้เป็นธาตุไม้นะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีกุม ใครที่กำลัง มองหากิจกรรม มองหาโอกาสในเรื่องของการเพิ่มพูนรายได้เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมจะมีช่องทางการเงินเข้ามาค่อนข้างหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวกลางตัดเปอร์เซ็นต์ออกมาไม่ต้องผลิตหรือบางท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการผลิต แล้วก็ให้ผู้อื่นนำไปขายอันนี้ก็ดีรวย รวย สำหรับชาวราศีกุมอาจารย์บอกอย่างหนึ่งจุดอ่อนของชาวราศีนี้ มักจะมองโลกในแง่ดีเกินไป ช่วยเขาตัวเราเดี้ยงอันนี้ก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีนี้เพราะชาวราศีกุม ชอบทำประโยชน์ แก่สังคมส่วนรวม ชอบทำประโยชน์แก่ชุมชนนะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้มักจะเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่ม แล้วหลายๆ ครั้ง ที่ชาวราศีกุมแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเราเองนะในช่วงนี้ชาวราศีกุมท่านใด ที่จะต้อง พบปะกันนะหรือหมายความว่าชาวราศีกุมจะมีเรื่องของเพื่อนเก่ามาหาที่บ้าน อาจจะเป็นลูกน้องเก่าๆหรือใครก็แล้วแต่จะมีในเรื่องของของฝากของขวัญมาให้ชาวราศีกุมด้วยอย่างน้อย ก็มะม่วง นะว่ากันเช่นนี้เลยสำหรับชาวราศีกุมการเจรจา การเจรจาอาจารย์บอกแล้วนะไพ่สามเหรียญจะดูเหมือนว่า จะเป็นไปได้ด้วยดีแต่อย่างน้อย ก็ต้องมีคนที่มีความรู้เกี่ยวเรื่องของข้อกฎหมายเพื่อเราจะไม่ได้ ถูกเอาเปรียบหรือว่าเสียเปรียบนะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุม ถ้าดูในเรื่องของ ลูกๆเรื่องของบริวารคนในบ้านให้ระวังในเรื่องอะไรให้ระวังในเรื่องของอะไรที่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวมกลุ่มรวมก๊วนกันแล้วทำกิจกรรมที่มันไปรบกวนคน นะมันจะทำให้ชาวราศีกุมปวดหัว ปวดขมับ อาจจะ เข้าโรงพยาบาลอันนี้ก็ว่าได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ดูแลกันได้ดูแลมีคนเคยบอกว่า ถ้าวันนี้เราไม่ดูแลเอาใจใส่ลูกหลานของเรา เขาอาจจะรู้สึกปลอดภัยในบ้านแต่จำไว้ว่าสังคมข้างนอกไม่ได้เอ็นดูลูกหลานเราเหมือนกับคนที่บ้าน ดูแลเขาตั้งแต่ยังเล็กยังน้อย นะอะไรที่จะต้อง จัดการอันนี้ผิดอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีให้
ซี เค ไก่ทอดชิ้นละหกสิบค่ะชิ้นละหกสิบค่ะชิ้นละหกสิบค่ะ
บอกเขาก่อนเลยตั้งแต่เนิ่นๆเพราะเมื่อมาอยู่ในสังคมภายนอกสังคมภายนอกไม่ได้ปกป้องเหมือนพ่อแม่ในบ้าน นะอาจารย์ว่าเช่นนี้เลยอ้าวส่วนในเรื่องของท่านใดที่กำลังจะต้อง เนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมทำเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งหน้าเสริมจมูกเสริมตาเสริมปากอะไรพวกเนี้ย แต่อาจารย์ก็ ค่อยยังชั่วขึ้นแล้วนะ ในเรื่องของอะไรอาจารย์ไม่รู้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเรียกปากอะไรปากอิ่มปากนกกระจอกโอ้โหเหี้ยปากแม่งใหญ่ชิบหายเลยอาจารย์เห็นแล้วยังตกใจ แล้วความเป็นธรรมชาติความเป็น original มันหายไปไหนหมด เพราะฉะนั้นการตกแต่งหน้าที่ดีที่สุดคือ เสริมปรับปรุงโดยที่ ไม่ให้ใครรู้ว่าเราทำศัลยกรรมบ้านก็เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ทางสามแพร่ง มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอะไร เรื่องของบันไดเรื่องของประตูตรงประตูอะไรพวกเนี้ยถามว่าความเชื่อของคนจีน ความเชื่อเหล่านี้เป็นความเชื่อของชนชั้นสูง นะพวกนี้คือนักธุรกิจพวก คนที่ทำกิจกรรมอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยปรับฮวงจุ้ยแล้วชีวิตจะดีขึ้นรวยขึ้นอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง ส่วนในเรื่องของการหันทิศหัวนอน คนจีนห้ามหันเท้าออกไปทางหน้าบ้าน หันหน้าไปทางประตูคนญี่ปุ่นห้ามหันหัวไปทางทิศเหนือ คนไทยห้ามหันหัวไปทางทิศตะวันตก ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่มีผลอะไรกับชีวิตเลย แล้วที่สำคัญในการจัดบ้าน จำไว้ว่าเงินทองหรือว่าอะไรที่มีค่าชอบความสะอาดชอบความหอมชอบความสวยชอบความงาม ชอบความ ซื่อสัตย์ชอบความกตัญญูมันมีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นไม่แค่จัดสิ่งของแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมันไม่มีอยู่จริง มันแค่ช่วยให้อะไรมันวางเป็นทิศเป็นทางแต่ถามว่าในเรื่องของพลังงานที่ส่งมาจากจักรวาล มีอยู่จริงไหมอาจารย์เชื่อถ้าโลกใบนี้ยังมีในเรื่องของกฎแรงดึงดูด ยังมีในเรื่องของกฎแม่เหล็กต่างๆอาจารย์ก็เชื่อว่าโชคลาภมันจะมีเส้นทางของมันที่จะวิ่งมาหาเรา เพราะหลายๆครั้ง เราเป็นคนตนีเราเป็นคนขี้เหนียว เก็บแม้กระทั่งกะละมังที่มันพังผุ เก็บแม้เสื้อผ้าที่มันเก่าเกอะกังแล้วแม้กระทั่งจะไปทำผ้าขี้ริ้วเราก็ไม่กล้าจะทิ้งมันไป เพราะฉะนั้นความตนีขี้เหนียวของเราจะทำให้การเงินไม่อยากอยู่กับคนเหล่านี้ มันเริ่มจากภายในโดยทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของอะไรทำบ้านให้สะอาดก่อน เงินทองไม่ชอบอะไรที่มันรก โชคลาภไม่ชอบอะไรที่มันสกปรก หมอยสักเส้นหนึ่งก็ห้ามตกต้องเก็บขึ้นไปทิ้งถังขยะนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าการจัดฮวงจุ้ยที่ง่ายที่สุด ก็คือเริ่มจากการทำความสะอาดหน้าบ้านขอให้สว่าง ไอ้ส้วมเสริมอะไรที่ทำให้เงินหลงเงินไหลเนี่ยยังไม่ต้องไปสนใจมันเพราะส้วมมีไว้ขี้ ส่วนไอ้เรื่องของการหันหน้าไปทางนู้นหรือทางนี้อาจารย์บอกเลยว่าสินแสส่วนใหญ่ก็จะรู้ในเรื่องของแค่หลักตี่ลี่บางๆฮะ บางครั้งบางคราวแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องดูน่าเชื่อถือแต่จริงๆแล้วรายละเอียดในการจัดที่มันเหมาะกับเรามันมีเนื้อหาเยอะกว่านี้ บางครั้งบางคราวแทบไม่ต้องดูเสร็จปุ๊บให้แก้แค่ตรงเนี้ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยถ้ามันเปลี่ยนน็อตอันเดียวแล้วรถวิ่งขับไปได้ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำให้อลังการไปทุบไปรื้ออะไรทั้งสิ้นไม่ต้องไปอะไรกับมัน เนี่ยขอให้ทางสัญจรสว่าง หน้าบ้านต้องสว่าง ถ้ามองทางวิทยาศาสตร์แม้กระทั่งเรื่องของบันไดเรื่องของขั้นบันไดต่างๆที่คนจีนบอกว่า เลขคู่คนตายเลขคี่คนเป็นแต่นี่เป็นเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องของ เออร์กอนอมิกเป็นเรื่องความสมดุลในการก้าวแต่ละก้าวก้าวแต่ละก้าวจังหวะที่ก้าวต่อไปเกิดความสมดุลเพราะฉะนั้น ถ้าบันไดตกเลขคี่มันก็จะเกิดความสมดุลโดยพอดีอันนี้ จะว่าฮวงจุ้ยก็ได้ว่าวิทยาศาสตร์ก็ได้ นะอาจารย์ว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่า ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเงินจะไหลเข้าไหลออกหรือว่าจะทำให้ใครเจ็บใครป่วย นะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทิ้งท้าย กับ บทสรุปสักสองใบ สำหรับชาวราศีกุม แล้วชาวราศีกุมนะอาจารย์บอกนะงวดนี้ลองซัดดูนะขอให้ซัดเลขเก่าดู ขอให้ตามเลขเก่าดูอาจารย์ว่ายังไงก็เข้าสำหรับชาวราศีกุมนะแล้ววันนี้ไอ้ไข่ก็ยังทำงานเหมือนเดิม อาจารย์ขออนุญาตสองใบนะ โอ้โหแปลว่าชาวราศีกุมเนี่ยพลังงานค่อนข้างดีถือว่าชาวราศีกุมราศีธนูราศี สองราศีเนี่ยสองสามราศีราศีเมษอีก มีพลังงานค่อนข้างดีเหนือกว่า ราศีอื่นๆเนี่ย สองไม้เท้า ก็แปลว่าไพ่ชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยเก้าสิบ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นไพ่พลังงานดีเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญหมายความว่าชาวราศีกุมจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรม ได้ทำกิจการ นะ ที่จะส่งผลให้ชาวราศีนี้ได้เงินก้อนใหญ่เพราะฉะนั้น กฎข้อแรกในการทำกิจการกิจกรรมต่างๆความรู้ รู้เขารู้เรา นะรู้การเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ว่ามันไป ถึงไหนแล้ว นะว่ากันเช่นนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปเข้าเรื่องถึงเรื่อง ท่านใดอยากจะขายที่ขายบ้านขายคอนโดอาจารย์สร้างเพจนี้มานานแล้วนะ เพจเทพ ที่ดินเข้าไปที่ ที่เพจแล้วก็สามารถที่จะเอารูปไปลงราคาไปลงช่องทางการติดต่อเอาแค่นี้พอถ้าเขาอยากซื้อก็ซื้อกับเราเลยคุยกันหรือบางท่านอาจจะเป็นนายหน้าแล้วก็ไปลงข้อมูลไว้เดี๋ยวมันใครอยากจะซื้อก็เข้าไปที่เทพที่ดินใครอยากจะขายก็เอาไปโพสต์ที่เทพที่ดิน เดี๋ยวอาจารย์เข้าเรื่อง ความเชื่อในเรื่องของการเงิน ถ้าวันนี้อยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แล้วรวยเลยไม่มีทางเป็นไปได้เพราะนั้นทำไมถึงมีกฎคูณสองร้อยหรือเขาบอกว่า ถ้าอยากประหยัดให้ซื้อของแพง อย่าซื้อของลดราคาถ้าไม่มีเงื่อนไขเหล่านี้ทุกคนที่เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวก็รวยกันหมดจะไม่มีคนจนเลย นะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้ต้องใช้ความกล้ามากๆการที่เราจะตัดสินใจซื้อกระเป๋าดีๆซื้อสิ่งของดีๆให้กับชีวิตเราเพื่อพัฒนาในเรื่องของภาวะ อารมณ์ข้างใน ให้มันดีขึ้นให้มันกล้าขึ้น กล้าเสี่ยงมากขึ้นกล้าตัดสินใจมากขึ้นคุณคาเมดะไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านก่อน ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนด้วยคุณคาเมดะเขาบอกว่าวิธีการใช้กระเป๋าสตางค์ให้เรียกทรัพย์ ความลับที่รู้กันเฉพาะในหมู่เศรษฐีญี่ปุ่น เขาเขียนได้ชัดเจนมากแต่มันไม่ใช่แค่ว่าเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แต่มันก็จะมีเคล็ดลับอยู่ในนี้เสมอจงปฏิบัติต่อเงินอย่างสุภาพแล้วมันจะกลับมาหา คุณเองจำไว้ว่า เงินทองทรัพย์สมบัติสิ่งของมีค่าเลือกคนอยู่ เขาจะเลือกคนอยู่ จงปฏิบัติต่อเงินอย่างสุภาพเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่เราเอาใจใส่การที่เราดูแลเรื่องของการเงินการทองให้ดี เงินจะอยู่กับเราเงินจะไม่อยู่กับคนขี้เหนียวเงินจะไม่อยู่กับคนขี้ตะหนี่ เงินจะไม่อยู่กับคนใจร้าย ถึงแม้ว่าจะหาเงินทองมามากเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุดท้ายก็จะถูกเอาคืนหมด เพราะฉะนั้นในเรื่องของกฎความซื่อสัตย์ กฎของความกตัญญูกฎของคุณงามความดี อันนี้สำคัญมากๆนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของกระเป๋าสตางค์ คุณคาเมดะบอกเลยว่า ถ้าอยากรวยขึ้นอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะลองเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แล้วถ้าวันนี้อยากจะให้คนรักเราหาเงินเก่งขึ้น ซื้อกระเป๋าสตางค์เป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก คนที่เรารักจะหาเงินเก่งขึ้นรวยเป็นเศรษฐี รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ส่วนรุ่นพรีเมียม รุ่นนี้ สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อาจารย์ก็ตั้งราคาอยู่งี้แล้วกำลังจะมีอีกหนึ่งรุ่นคือ รุ่นหนังม้ามหาจักรพรรดิ รุ่นนี้ทำสำหรับคนที่มีความพิเศษ นะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นี่กำลังคิดว่าจะมีหรือเปล่าอาจจะไม่มีอาจจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น รับประกันตลอดชีวิตการใช้งาน หรือบางท่านอาจจะชอบ ดูอาจารย์เทพ แต่ไปถูกใจหรือว่าไปถูกโฉลกกับกระเป๋าของอาจารย์ท่านอื่นสามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันแต่จำไว้ว่าขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาว ราคายิ่งแพงยิ่งดีเพราะคือการถูกให้เกียรติ นะเงินจะถูกให้เกียรติ ชอบอาจารย์นะชอบอาจารย์โตอ่ะก็ไปซื้อกับอาจารย์โตแต่อย่าลืมเรื่องกดคูณสองร้อยหมายความว่ากระเป๋ายิ่งแพงยิ่งดี ไปชอบยี่ห้อกุชชี่ ไปชอบยี่ห้อพาด้าไปชอบโค้ชไปชอบ แอร์เมสได้หมดเหมือนกันหมดนะหรือบางท่านอยากจะซื้อกับอาจารย์เทพก็ตามนี้เลย นะอย่างที่เห็นกันอยู่เอาเป็นว่าเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ย มันเกิดขึ้น โดยที่อาจารย์ก็ไม่ได้คิดว่าฉันอยากจะซื้อกระเป๋าคือไม่มีความคิดเลยทุกอย่างว่างเปล่าหาหากลางคืนกินเช้าหาเช้ากินค่ำ ผ่านไปอย่างนี้จนมีอยู่วันหนึ่งที่อาจารย์ต้อง ไปทำงานแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางการเดินทางไปเจอหนังสือเล่มนี้ อาจารย์แนะนำว่าให้ไปหาอ่านก่อนหาความรู้ใส่ตัวก่อนก่อนที่จะโดนหมอดูหลอก ไปอ่านให้เข้าอกเข้าใจเลยว่าทำไมฉันต้องเปลี่ยนกระเป๋าทำไมฉันต้อง ใช้กระเป๋าราคาแพงๆแล้ววิธีการใช้ใช้ยังไงให้ถูกต้อง ไปซื้อหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวมาอ่านก่อนเนี่ยก่อนที่อาจารย์จะมาถึงวันนี้ได้ ชีวิตไม่ง่าย นะชีวิตไม่ง่ายสมัยตอนที่อาจารย์เรียนหนังสือด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย เพื่อนเพื่อนคนอื่นอาจจะได้ไปท่องเที่ยวได้รวมตัวกันได้ไปแฮงเอาท์กัน ไปนั่งเมาไปนั่งอะไรกันอาจารย์ก็ต้องทำงานก็คือการเล่นดนตรี แล้วการเล่นดนตรีก็ต้องวางแผนล่วงหน้าด้วยว่าเราจะต้องมีเงินส่วนหนึ่ง เพื่อจะ เก็บไว้เรียนต่อจนถึงเป้าที่เราวางแผนไว้ ขณะที่อาจารย์เรียนอยู่ที่ไทยวิจิตรศิลปะเนี่ยในช่วงนั้นอาจารย์ก็เงินเดือนค่อนข้างเยอะนะอาถือว่ารวยแล้วกันมีตังค์เยอะกว่าครูเยอะกว่าเพื่อนแต่อาจารย์ไม่มีนาฬิกาแพงๆใส่ ไม่มีหรอกไอ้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 อะไรวะ ไอ้ยี่ห้ออะไรวะของสวิตอะสมัยก่อนที่เขาเด็กเก้าสิบเขาฮิตกันอะ อะไรวะแท็กเออ โอ้โหเพื่อนแม่งมีใส่หมดเลยแล้วยังไงกูไม่มีใส่ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เป็นไร นะเราก็ใส่ตามสภาพเราใส่คาซิโอใส่อะไรไปรองเท้าก็ไม่ได้ซื้อแม่ยกซื้อให้อันนี้เบาๆนะเออ อันเนี้ยมันก็อาจารย์ก็ใช้ชีวิตโดยปกติเพราะเงินส่วนหนึ่งต้องเก็บไว้ต่อยอดในเรื่องของการศึกษาเพราะในหัวของอาจารย์ สิ่งที่มันก้องอยู่คือคำว่าปริญญาตรี เพราะแม่บอกเลยว่าขอลูกสักคนหนึ่งจบป.ตรีให้แม่หน่อยได้ไหม แล้วถามว่าหลังจากที่จบป.ตรีมาแล้วได้ใบประกาศมาแม่ตื่นเต้นไหมแม่ไม่เห็นพูดอะไรสักคำเลย อาจารย์ก็งงกับสิ่งนี้ อาจารย์ไม่เคยไปรับใบประกาศอาจารย์ไม่เคยไปใส่ชุดคุยชุดคุยที่อยู่ในรูปที่จบป.ตรีเนี่ย ตัดต่อ บางครั้งก็นั่งย้อนกลับไปแล้วกูจะเรียนทำไมว่าเสียดายเวลาชิบหายเลย ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่อาจารย์หมายความว่าบางครั้งเราก็ถูกในเรื่องของอะไรธุรกิจการศึกษาเข้าครอบ ส่วนคนที่รวยก็คือเจ้าของธุรกิจการศึกษาตอนนี้บอกเลยว่าความนิยมค่านิยมในเรื่องของโรงเรียนนานาชาติดึงเม็ดเงินของเราไปค่อนข้างเยอะทั้งๆที่ก็อยู่ภายใต้กฎกระทรวงศึกษาธิการแต่ค่านิยมการตลาดการตลาดที่มันได้ผลของคนกลุ่ม มีสตังค์อันนี้อาจารย์ถือว่าเขาเก่ง นะเอาเป็นว่า แล้วทำไมต้องมาเกี่ยวโยงกับกระเป๋าสตางค์เพราะกระเป๋าสตางค์สุพิชยา ตัดเย็บด้วยงานมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิปรูดได้ทุกใบรับประกันการใช้งานสองร้อยปี ชาตินี้อย่างชาติหน้า นายช่างชั้นครูระดับประเทศเป็นคนตัดเย็บให้เรานะ อาจารย์ไม่ได้ใช้ในเรื่องไอ้รุ่น หกพัน กว่าเนี่ยอาจารย์ไม่เอาเลยอาจารย์รู้สึกว่าไม่โอเค นะก็เลยมาโฟกัสแล้วก็ยังมีรุ่นหนังม้าจักรพรรดิอย่างที่อาจารย์บอกเอาเป็นว่าถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ก่อนเลย ทิ้งไว้อีกหนึ่งรุ่นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บางคนอาจจะรู้สึกอาจารย์เทพ มึงไม่บ้ามึงก็ ปัญญาอ่อนแล้ว มึงก็เห็นอยู่อารมณ์ของประเทศในช่วงนี้มึงก็เห็นอยู่ว่าเศรษฐกิจการค้าการขายเป็นยังไง มึงยังจะมาขายของราคาขนาดนี้มีคนที่ต้องการอยู่นะเพราะฉะนั้นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์ใช้แล้วรวยใช้แล้วเฮงใช้แล้วปัง แล้วอาจารย์ขอส่งต่อในเรื่องของโครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการ ครั้งนี้เมื่อวันจันทร์ที่เท่าไหร่จำไม่ได้อาจารย์ได้นำรถไปส่งที่สวพเก้าสิบเอ็ด สวพเก้าสิบเอ็ดท่านใดที่ต้องการรถวีลแชร์ พ่อติดเตียงน้องพิการ พี่ชายหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหาทางสุขภาพเดินไม่ได้ โทรไปที่สวพเก้าสิบเอ็ดนะ สามารถที่จะเข้าไปขอในเรื่องของรถวีลแชร์ ได้นะเดี๋ยวทางสวพก็จะจัดส่งให้เพราะนั้นอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณ ขอขอบคุณพลังบุญเหล่านี้จากคนทั่วโลกลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกที่ทำให้ผู้ที่ไม่มีโอกาสเหมือนพวกเรา ไม่ได้เดินไม่ได้วิ่งไม่ได้เหินให้ชีวิตได้ดีขึ้นหน่อยนึงก็ถือว่าพวกเราได้บุญโขแล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สไม่ว่าจะเป็นรถวีลแชร์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็จริงแต่เรากำลังส่งบางสิ่งบางอย่างที่สร้างคุณค่าให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จะตายไปไม่เสียชาติเกิด อะไรต่างหากที่เราทิ้งไว้บนโลกใบนี้ ก่อนที่จะจากโลกใบนี้ไป นะเพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะร่วมบุญก็ตามเบอร์บัญชีนี้ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า ชื่อสุพิชยาลวะเปารยะ อาจารย์ไม่สามารถที่จะไปเปิดเป็น สมาเขาเรียกว่าอะไรวะ นึกไม่ออกสมาคมเหรอ อะไรไม่รู้ช่างแม่งแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่าอย่างเงี้ยง่ายดีอาจารย์ได้รวบรวมเงินแล้วก็นำไปซื้อแล้วก็ส่งให้ทุกคนก็ได้บุญเช่นกันนะแล้วก็ทิ้งท้ายกับเรื่องของการโฆษณาให้กับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เทพ หลายๆท่านเพิ่งเริ่มก่อร่างสร้างตัวหลายๆท่านทำธุรกิจมาสักพักแล้วลูกค้าเงียบไม่มีช่องทางการโฆษณาเพราะฉะนั้น อาจารย์ไม่รู้ว่าใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์จะได้อะไรกลับมาหรือไม่ได้อะไรกลับมาก็ไม่ได้สนใจอาจารย์ก็ยังต้องทำสิ่งเหล่านี้ต่อไป นะ แล้วอาจารย์ทำมาอีกหนึ่ง product ก็คือ หมอน นะหมอนตกตกแต่งบ้านเขาเรียกว่าหมอนอิงที่ไว้ตามโซฟาหรือบางท่านอยากจะปรับธาตุตัวเองบางคน ใช้รถสีนี้ มันอาจจะไม่โฉลกเราก็อาจจะหาหมอนอิงเข้าไปไว้ในรถสักใบสองใบเพื่อจะปรับในเรื่องของธาตุของเราสีต่างๆที่ส่งผลในเรื่องของการทำมาหากิน ร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวดท่านใดสนใจที่จะจะนวดจะคลึงหรือว่าอยากมีงานทำก็ตามนี้เลยเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ วีนี้ไม่เกี่ยว พี บี นะ พี บี บริษัทที่ทำเกี่ยวเรื่องของบ้านมือสองบางท่านอยากจะลงทุน จับบ้านเก่ามารีโนเวทขายหรือว่าปล่อยช่วงปล่อยเช่าก็สามารถที่จะ สอบถามนะโทรติดต่อไปที่คุณดวง หรือบางท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างกฎหมายก็สามารถที่จะปรึกษาคุณดวงได้ตรงนี้อาจารย์เอ้ยพี่ดวงพี่ดวงหนูจะโดนยึดแล้วตอนนี้ถึงขั้นขั้นลงขั้นศาลแล้วมันมีช่องทางอะไรหรือเปล่าลองโทรไปปรึกษาคุณดวงดูนะแล้วก็ อันนี้ก็กฎหมายเช่นเดียวกันแต่อันนี้เขาเรียกว่ากฎหมายทั่วไปบริษัท บี เจ Interlaw คุณบรรจง นะ ให้คำปรึกษาในด้านของข้อกฎหมายต่างๆนะพวกเรามีกฎหมายหรือว่าอะไรก็ลองเข้าไปปรึกษาดู เรื่องเงินเนี่ยอาจารย์ไม่รู้เรื่องนะก็ลองไปคุยกับเขาเอง ซี เค ไก่ทอดชิ้นละหกสิบค่ะอาจารย์ก็ได้ทำ อีก product ออกมาขายหมดเพราะอาจารย์เนี่ยเป็นคนชอบขายเกิดมาขายแล้ว เกิดมาอยู่กับยายขายของแล้ว นะอาจารย์ก็ทำไก่ทอดเนี่ยเขาเรียกว่าพอทอดแล้วจะเหลืองอลามอย่างนี้กินเข้าไปเนี่ยเหมือนขึ้นสวรรค์ดาวดึงส์ไปเจอทั้งเทวดาทั้งหกชั้นนะเพราะฉะนั้น ซี เค ไก่ทอดหรือว่าสี่ไก่ทอดสี่กุมาร ท่านใดสนใจมีร้านมีรวงเปิดร้านเปิดผับเปิดบาร์เปิดคาราโอเกะ แล้วอยากจะมี snack เอาไว้ขบเคี้ยวเล่นก็ ซี เค ไก่ทอดที่ราคา ทำตาสองชั้นกับคุณหมอทิติการแพทย์หญิงทิติการเคสมากกว่า สองหมื่น เคสศูนย์ฟื้นฟูภายในรถเนี่ย สไตล์ชาบูปิ้งย่างหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทตอนนี้พิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ร้านรับทำโฆษณาทำป้ายครบวงจรมาตรฐานระดับประเทศชมรัฐโฆษณาอ้าวอาจารย์ทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วกัน ก็ขอให้ชาวราศีกุมประสบแต่ความโชคดี หมดหนี้หมดสินมีแต่ความร่ำความรวยนะทุกโศกขอให้หมดไปมีแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตชาวราศีกุม ที่รักขา